สวัสดีค่ะ หนิงปัทมาค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านท่าจูดจังหวัดพังงา ที่นี่นะคะเป็นหมู่บ้านกลางหุบเขานะคะ มีทั้งคลองน้ำจืด คลองน้ำเค็มนะคะ และมีธรรมชาติ สี่ ระบบนิเวศนะคะ นั่นก็คือป่าบก ป่าชายเลน ป่าต้นจากริมคลอง ป่าพรุนะคะ และที่นี่ยังได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพบกับผู้ให้ความรู้เราในวันนี้นะคะ ตามมาเลยจ้ะสวัสดีผู้ใหญ่เจษฎาด้วยจ้า
ครับ สวัสดีครับ
อ่าผู้ใหญ่จ๋าเล่าให้ฟังหน่อยว่าความเป็นมาเป็นไปของชุมชนบ้านท่าจูดเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
ครับ อ่า ชุมชนบ้านท่าจูดนะครับ เดิมชื่อว่าบ้านควนถ้ำ อ่า เป็นพื้นที่ที่มีต้นกระจูดเยอะนะครับ อ่า ในอดีตเนี่ยเป็น เป็น เป็นแหล่ง อ่า กระจูดแหล่งใหญ่นะครับก็เลย
จ้ะ
อ่า ชาวบ้านจากต่างถิ่นเนี่ยก็เลยมานำกระจูดจาก จากบ้านท่าจูดเนี่ย มาไป ไปเพื่อจะใช้เอาไปใช้ที่อำเภอกระโปงไปใช้ที่อำเภอท้ายเหมืองหรือว่าอื่นๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเอา เอาตัดกระจูดแล้วไปวางกองไว้ที่ท่าเพื่อจะเอาลำ อ่า ลำเลียงไปทางเรือครับ ก็เลยเรียกว่าท่าจูด
อืม
ท่าจูด
อ๋อ
นะครับ
และหนูรู้มาว่าที่นี่เนี่ยมีธรรมชาติสี่ระบบนิเวศ
ครับ
มันเป็นยังไงเล่าให้หนูฟังหน่อยค่ะ
ครับ อ่า บ้านท่าจูดเนี่ยเป็นหมู่บ้านล่างสุดนะครับของแม่น้ำตะกั่วป่านะครับ
ค่ะ
ก็ก็คือเป็นหมู่บ้านปากแม่น้ำนะครับ
ค่ะ
ก็มี อ่า ความหลากหลายทางชีวภาพนะครับ และชื่อว่าเป็นหมู่บ้านสามป่าสามน้ำนะครับ
อืม
หมายถึง อ่า ป่าบกนะครับ ที่ซึ่ง อ่า มี อ่า ภูเขามีป่าที่เป็น
ค่ะ
ไม้ยืนต้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ป่าพรุ
ค่ะ
นะครับ ป่าพรุก็คือป่าที่ อ่า มีต้นแสมขึ้นที่ใช้ อ่า ต้น ต้นกระจูดขึ้นเนี่ยครับ แล้วก็ป่าชายเลนเป็นจุดเด่นของบ้านท่าจูดนะครับ
อืม แล้วการที่มีธรรมชาติสี่ระบบนิเวศเนี่ย
ครับ
มันส่งผลดีหรือผลเสียให้กับชุมชนของเราอะคะ
เนื่องจาก เอ่อ ชาวบ้านส่วนใหญ่นะครับ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรนะครับ ทำให้ เอ่อ เอ่อ หมู่บ้านข้างเคียงก็ ก็ อ่า หันมาในทิศทางเดียวกันนะครับทำให้
ค่ะ
อ่า ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรในบริเวณนี้เนี่ยมีความหลากหลายนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
อืม
เอ่อ เป็นเป็นแหล่งที่มีกุ้งเยอะปลาเยอะหอยเยอะนะครับแล้วก็ปูเยอะทำให้ชาวบ้านจากต่างถิ่นเนี่ยเข้าเข้ามามามาร่วมกับ
อืมค่ะค่ะ ค่ะ กับ
กับชุมชนของเราครับแล้วก็
ชุมชนเราได้ อืม
แบ่งกันทำมาหากินื
อ ม
นะครับ
แสดงว่าการมีสี่ระบบนิเวศนี่เป็นการส่งผลดี
ครับ
ไม่มีผลเสียเลย
ไม่มีผลเสียครับมีผลเสียครับ
อา มันเลิศตรงนี้แหละ แล้วทีเนี้ยค่ะ
Okay.
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะ หมู่บ้านท่าจูดเนี่ยมีมาทั้งหมดกี่ปีแล้วอะคะ
บ้านท่าจูดตั้งมาเป็นร้อยปีแล้วครับเกินร้อยปี
เป็นร้อยป
เกินร้อยีปีแล้วครับ
เกินร้อยปีแล้วด้วย
ครับ
แล้ว แล้วตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะ ผู้ใหญ่ได้มีการพัฒนาอะไรให้กับหมู่บ้านบ้างอะคะ
บุคคลภายนอกเนี่ยเล็งเห็นความสำคัญเรื่องของการอนุรักษ์ทำให้
ค่ะ
ชุมชนก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
ค่ะ
ไม่ทำให้หมู่บ้านได้รับรางวัลต่างๆนะครับ
อืม
มากมายนะครับเรื่องของการจัดการทรัพยากร
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับและก็บ้านท่าจูดก็มีกฎกติกามีระเบียบในการใช้ทรัพยากรของหมู่บ้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วจุดเด่นของหมู่บ้านท่าจูดเนี่ยคืออะไรคะผู้ใหญ่
เนื่องจากว่าบ้านท่าจูดนะครับมีความหลากหลายทางชีวภาพนะครับนักท่องเที่ยวที่ที่มาส่วนใหญ่ก็คือมามามาชมธรรมชาติ
ค่ะ
มาชมต้นยางมาชมวิถีชาวบ้านมาชมการทำเสวียนหม้อการทำใบจากของหมู่บ้านนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ ค่ะ
มานั่งเรือแคนูชม
อืม
สภาพป่าชายเลนครับซึ่ง
ค่ะ
ป่าชายเลนของบ้านท่าจูดเนี่ยมันจะมีที่ลักษณะสำคัญก็คือเรื่องของมีตัวของแม่หอบนะครับตัวแม่
แม่ แม่โหบ
ตัวแม่หอบครับตัวแม่หอบ
แม่โหบ
แม่หอบแม่หอบ
แม่โหบ มันคือตัวอะไรคะ
<laughs> ลักษณะเหมือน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 กุ้งเหมือนล็อบสเตอร์ที่อาศัยอยู่ใต้ดินนะครับ
อา อื
แล้วก็
ม
Okay.
ยกขึ้น
แม่โหบ
ยกที่อยู่ขึ้นมามีลักษณะเหมือนจอมปลวกที่
อ
อยู่ในืป่าชายเลนนะครับ
มอืม
ซึ่งไอ้ตอนนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์ ค่ะค่ะ
นะครับและก็ความปลอดสารเคมีต่างๆครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ นอกจากเนี้ยค่ะ ถ้าสมมุตินักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ย สามารถทำกิจกรรมอะไรที่บ้าน ที่หมู่บ้านเราได้บ้างอะคะ
ครับบ้านท่าจูดนอกจากจะเดินชมป่าคุ้งควนถ้ำนะครับนั่งเรือแคนูแล้วนะครับก็อีกส่วนหนึ่งก็คือมาปลูกต้นไม้นะครับการปลูกต้นไม้
ค่ะ อื ม ค่ะ
มาเก็บหอยมาหาปูหาปลากับชาวบ้านประมาณนั้นนะครับ
ค่ะอืม พูดถึงความอุดมสมบูรณ์ ผู้ใหญ่ก็ได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวนี้มาได้ยังไง
ครับ หมู่บ้านท่าจูดเนี่ยเคยเคยเสนอเข้าชิงประกวดรางวัลลูกโลกสีเขียวแล้วแต่ว่า
ค่ะค่ะ
ไม่ไม่ได้ครั้งนั้นแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ครั้งครั้งที่สองนี่รุ่นตอนรุ่นผมเป็นผู้ใหญ่นี่ก็
อา
ก็ได้เสนอเข้าไปก็มีการ วางแผน ทำให้คณะกรรมการได้มองเห็นที่ความตั้งใจของชุมชนนะครับที่จะดูแลทรัพยากรแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อืม
ทางคณะกรรมการเองก็ได้เล็งเห็นแล้วว่าสิ่งที่ชาวบ้านทำมันไม่ได้เสแสร้งครับเป็นการทำ
ค่ะ มันคือความ
ทำมาโดยตลอด
จริงๆ อา
ไม่ได้ไม่ได้ทำเพราะรางวัลอะไรครับ
ค่ะ ๆ
นะครับแล้วก็ที่ล่าสุดนะครับก็คือได้รับรางวัลสิปานนท์เกตุทัศน์นะครับคือรางวัลแห่งความยั่งยืนนะครับ
อืม อืมค่ะ
นะครับก็เป็นสิ่งที่ ชาวบ้านภาคภูมิใจนะครับ
ใช่ไหม ภูมิใจเนาะผู้ใหญ่เนาะ
ครับ
และตรงหน้าเรานี่ที่เห็นอยู่ เห็นมีผลิตภัณฑ์หลายตัวเลย วันนี้เรามาเน้นในตัวของใบจาก ก็คือขนมจาก
ขนมจากครับ
แต่น้องหนิงเห็นมีผลิตภัณฑ์ตัวอื่น มีอะไรบ้างแนะนำหน่อยค่ะ
เนื่องจากว่าจังหวัดพังงาและก็หมู่บ้านท่าจูดเนี่ยมีมังคุดเยอะ
ค่ะ เยอะค่ะ
มังคุดเยอะก็เลยทำแปรรูปผลิตภัณฑ์มังคุดนะครับตั้งแต่
อา
น้ำมังคุดไซรัปน้ำไซรัป
อา อันนี้
นะครับมังคุดสามรสนะครับก็เรื่องของไวน์มังคุดนะครับล่าสุดก็พัด
มีให้ชิมไหมคะ?
ไวน์ตอนนี้กำลังหมักอยู่ <laughs> หมักอยู่ครับ
อ๋อกำลังหมักอยู่อดนะคะ วันนี้อดไม่ได้ชิมค่ะ
นะครับ อันนี้เป็น
อันนี้
เรื่องของเครื่องแกงนอกจากนั้นก็มีเรื่องของผลไม้นะครับมา
อืม
บ้านท่าจูดเนี่ย เป็นแหล่งที่มีทุเรียนบ้านที่มีชื่อเสียงในอดีตนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็มีเรื่องของมังคุดเรื่องของมะละกะเรื่องของลองกองนะครับ
ค่ะ ค่ะนี่เถียงกันอยู่ค่ะ น้องหนิงเรียกว่าลองกองนะคะ
<laughs>
ผู้ใหญ่บอกว่าเรียกว่ามะละกะ
มะละกะนะครับ
น้องหนิงบอกไม่ใช่ค่ะ อันบ้านเฮาเอิดลองกอง
ลองกอง
ยังไงก็ลองกองอ่ะ ผู้ใหญ่บอกไม่ใช่มันคือมะละกะ
อ่า
หนูบอกมะละกอหรือเปล่าคะ ผู้ใหญ่บอกไม่ใช่มันคือมะละกะ ทีนี้ก็เลยให้ทีมงานชิม ทีมงานบอกว่ามันคือ มันคือลอง ลองศาสตร์ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้น้องหนิงต้องขอบคุณผู้ใหญ่มากๆนะคะ ที่มามอบความรู้ให้กับเราในวันนี้นะคะ และช่วงหน้านะคะ เจอกับน้องหนิงในช่วงชนะเป็นนายพ่ายเป็นบ่าวค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยค่ะ
ครับสวัสดี
ตอนนี้เข้าสู่ช่วงชนะเป็นนายพ่ายเป็นบ่าวนะคะ กติกาของเราในวันนี้คือการแข่งกินขนมพบรัก เขาไม่ให้เรียกขนมจากนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะจากกัน ให้เรียกเป็นขนมพบรักแทน ให้จับเวลาหนึ่งนาที ใครกินได้เยอะกว่ากัน คนนั้นเป็นผู้ชนะ
ค่ะ
และผู้ที่ชนะสามารถสั่งให้ผู้แพ้ทำอะไรก็ได้
Okay.
ได้
ถ้าพร้อมแล้ว
ค่ะ
ถือพอดีเลย โอ้โหเริ่มจะไว้ใจดีหาหนึ่งนะ กินช้าๆหน่อยคุณอ่ะ เป็นตัวแพ้ใช่ไหมคะ ไหนบอกกินไม่เก่ง ไหนบอกกินไม่เก่งไงไม่หล่อใช่ไหม ไม่หล่อใช่ไหมคะ พอแล้ว
ก็ รอบนี้ให้ทีมงานเขาชนะบ้างนะคะ อยากเอาอะไรว่ามาอยากให้ทำอะไร
ก็คือว่าบีอยากจะได้ขนมแล้วก็อืมของที่อยู่ตรงหน้าค่ะอยากให้คนที่แพ้อะค่ะช่วยจ่ายเงินให้พอดีว่าอืมเดี๋ยวจะซื้อกลับไปฝากที่บ้าน
อืม อ๋อโอเคได้เลยหยิบได้เลยค่ะ
Okay.
สำหรับ อี พี หน้าสวยไปไหนจะไปที่ไหนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ น้องหนิงและบีขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ตึงทำไม วิธีรักเธอไม่ต้องมีใครสอนฉัน แต่ทำให้เรารักกัน เธอช่วยสอนฉันทีได้ไหม ฉันทำทุกอย่างเพื่อเธอทุกนาทีทุกลมหายใจ แต่ยังไม่เคยเข้าใกล้ คำว่ารัก คำว่าเรา อยากมีความหวัง แม้เพียงริบหรี่แต่สิ่งที่ได้จากเธอตอนนี้คือศูนย์คูณด้วยความว่างเปล่า จุดไฟใต้ฝน คนอย่างฉันช่างโง่งมงายหวังในสิ่งที่เธอไม่ให้ ให้ในสิ่งที่เธอไม่เอา น่าสมน้ำหน้า หัวใจ ทุ่มเทไปเพื่อเหนื่อยเปล่า ระยะทางระหว่างใจเรา นับวันฉันยิ่งมืดมน นานเท่าไรที่ฉันต้องคอยทำดีกับความเฉยชา นานเท่าไรที่ความห่วงหา ไม่มีค่าอะไร หรือว่าฉันดีไม่พอ หรือเป็นเพราะเธอ รอใคร ทำไม ทำไมไม่รักกันบ้าง หลังคาเรือนรูรั่วข้างหัวเตี ยงแม่ จักรยานอีแก่ ที่พ่อปั่นอีพ่อลบเลือน น้องอ้อนวอนขอ อยากมีเสื้อใหม่เหมือนเพื่อน ภาพหวังคำจาย้ำเตือน ฝันไม่เลื่อนแต่คงต้อง รอ
โครงการรางวัลลูกโลกสีเขียว จัดตั้งโดยบริษัท ปตท.จำกัด มหาชน ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เกิดจากความร่วมมือจากผู้ทรงคุณวุฒิในสาขาต่างๆ อาทิ องค์กรพัฒนาเอกชน นักอนุรักษ์ นักวิชาการ นักเขียน สื่อมวลชน โดยมีเป้าหมายเพื่อสนับสนุนเป็นกำลังใจ ยกย่อง และเผยแพร่การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้เป็นที่รับรู้ของสังคมในวงกว้าง โดยได้จัดการให้มีการมอบรางวัลลูกโลกสีเขียวขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี เพื่อยกย่อง ชูเกียรติ และมอบรางวัลลูกโลกสีเขียวให้กับบุคคล ชุมชน และกลุ่มเยาวชน ที่มีผลงานด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ดิน น้ำ ป่า ที่ชัดเจน และเป็นที่ประจักษ์ สามารถใช้เป็นแบบอย่างในการสร้างการรับรู้ และการขยายผลกับประชาชนทั่วไปได้ค่ะ